เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Last Island กันอีกเช่นเคยครับทุกคนมาครับตอนนี้เนี่ยผมก็โดนเหลี่ยมว่ะซึ่งเราก็โดนแบบชาวต่างชาติครับมันเตะผมออกตี้นะแล้วก็มายิงผมนะแต่ว่าผมไม่ตายไงโอ้โหดูครับ นี่ตอนนี้ผมก็ยิงมันได้นะแล้วก็ได้ชุดได้พวกของฟาร์มไปเลยครับ โอ้โหโดนเหลี่ยมว่ะทุกคนมาซึ่งมันเล่นเราแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปเจาะบ้านมันเลยครับ นี่ดูดิโอ้โหผมก็อุตส่าห์ไปเดินฟาร์มกับมันนะ นี่มันเล่นเราอ่ะเราก็ต้องไปเอาคืนครับ นี่ตามนี้เลยครับป่ะซึ่งบ้านมันเนี่ยก็เป็นบ้านหลังนี้เลยครับ นี่คือผมก็จะกลับมาถึงบ้านเลยนะกับมันนะแล้วก็โดนมันเตะตี้ครับแล้วก็มันยิงผมนะดีที่ผมไม่ตายนะ โอ้โหเราก็ดวลกับมันเลยเมื่อกี้เนี่ย
Follow me.
มาไม่รู้ว่ามันอยู่บ้านเปล่านะ
Supplies are here.
นี่เดี๋ยวเราก็ขอให้มันออกบ้านก่อนครับ จะดูกันครับว่ามันจะออกไหม
Follow me. Don't hit me. I'm on your side.
เหมือนกับจะมีเสียงอยู่ในบ้านนะทุกคน คือผมก็จะเจาะบ้านมาเลยครับอ่ะดูดิ
Follow me.
มีเสียงเท้าอยู่ คือผมก็จะเอาปืนเนี่ยแล้วก็ไปยิงกำแพงบ้านมันเลยครับ
Follow me.
นี่คือกระสุนปืนมันเยอะไงเซิร์ฟนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าบ้านแบบนี้ เนี่ยคือง่ายๆเลย
Supplies are here.
ผมว่ามันไม่น่าออกมาเลยนะ
Follow me. Don't hit me. I'm on your side.
มาผมว่าผมก็ต้องจัดเลยครับ
Follow me.
ลองดูชื่อมันก่อนครับว่า มันอยู่ไหมนะ เผื่อว่าเป็นเพื่อนมันไงนี่มันอยู่ครับเป็นชื่อรัสเซียนะ โอ้โห
Follow me.
อ่ามันเรืออะไรกันนี่ มาที่ผมก็เจาะเลยแล้วกันครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะขู่มันก่อนนะเรียกมันออกมา มันเหลี่ยมเราเงี้ยโอ้โห ผมนึกว่ามันจะเล่นกับเรานะผมเข้าปั๊บเนี่ยคือตอนแรกมันกดว่าห้ามยิงไงเราก็เลยตี้กันครับแล้วก็เดินไปฟาร์ม
Follow me.
นี่ มาผมยิงเลยแล้วกันครับ ผมว่า มันไม่น่าออกมาเลยนะเราก็ต้องเจาะนะครับ
Follow me.
เอาเป็นว่าเราก็เจาะกันเลย บอกเลยว่ามันเหลี่ยมผิดคนครับนี่มันเล่นกับเราไง กระสุนปืนบอกเลยครับว่ามีเป็นหมื่นนะ อย่างเยอะเลยครับเดี๋ยวเราก็ตอนนี้ก็ขอไปเอาปืนในศพเมื่อกี้ก่อนครับเป็นศพมันนะ ดูดิโอ้โหกระสุนปืนเป็นหมื่นอะ บอกเลยครับว่าถ้ามันไม่อัพเป็นบ้านเหล็กนี่คือ เราก็สามารถเจาะได้นะเจาะผนังแล้วก็เจาะประตูได้เลยครับถ้าเป็นประตูประตูหินนะ ไม่ มันเลยครับดวลกับมันนะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเลือดมันเยอะครับดูเลือดผมดิเจ็ดร้อยกว่าเลยครับ โอเค แค่นี้พอครับเดี๋ยวเราก็ไปยิงกันเลย ตอนนี้มันก็เริ่มเคลื่อนไหวเลยครับ เพราะว่ากำแพงมันก็จะพังเลยไง ปืนผมก็จะพังแล้วครับ อ่าเห็นด้ามปืนแล้วมันอยู่ชั้นบนสุดครับดูดิ มันจะเอาว่ะ มาดิ เฮ้ยมันโดดลงมาแล้วครับ มา ดูดิเลือดมันเยอะนะ ร่วงไปซะ นี่เป็นไงตายรอบที่สองไปดิ เหลี่ยมดีนัก มาบอกเลยครับว่าผมจะเจาะให้บ้านมันพังไปเลยถ้าได้แบบได้ตู้เบลเนี่ยผมจะรื้อเลยครับ มันเล่นผิดคนไงโอ้โหอุตส่าห์มิดด้วยนะมันเตะผมออกตี้แล้วก็ยิง เดี๋ยวเราก็ต้องสั่งสอนสักหน่อย ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเจาะตรงไหนเอ้ยมาแล้ว นี่ โอ้โหเป็นประตูเหล็กว่ะไม่รู้เลยครับว่าต้องเจาะไหนดีนะ คือมันเจาะไม่เข้าไงถ้าแบบว่าเป็นเหล็กนะมันได้แค่ไม้แล้วก็หินครับ หวังว่ามันคงไม่อัพบ้านนะ มาที่ผมก็รอมันเปิดประตูอีกรอบครับแล้วก็กระโดดเข้าบ้านมันนะแล้วก็ไปยิงผนังครับเมื่อกี้เห็นเหมือนกับมีผนังหินอยู่ รอไปครับ ผมก็ขี้เกียจยิงตรงนี้นะ น่าจะหลายผนังอะถ้าเจาะเข้าอะ แล้วก็เจาะเข้าในบ้านเลย มันจะได้แบบรวดเร็ว ร่วงไปซะ นี่ มันคิดได้ไงเนี่ย จะมายิงผมนะ ดูเลือดก่อนเดี๋ยว โอ้โห เจ็ดร้อยกว่านะครับ มันก็ไม่ใส่เกราะด้วยนะ ประมาทเกิน มาผมก็จะเจาะตรงนี้เลยครับ เป็นผนังหินนะ แล้วก็ รอดูก่อนแล้วกันครับ ผมว่ามันจะเปิดประตู นี่ หลายกระบอกเลยนะปืนเนี่ย มาเดี๋ยวผมก็ขอเจาะกันก่อนเลยครับ เรียบร้อยครับเฮ้ย โผล่แบบนี้เลยว่ะ นี่ ตรงนี้เป็นประตูนะ ซึ่งผมว่า ตรงนี้คือเข้าชั้นของแน่นอนนะ อีกประตูหนึ่งอะแล้วผมจะเจาะยังไงดีวะเนี่ย มันเป็นประตูเหล็กนะ เฮ้ย อยู่บนหัวหรือว่าอยู่ไหนวะ เสียงชักปืนมาเลยครับ มันจะบวกกับเราแล้ว นี่ นี่ร่วงไปดิ เฮ้ย โอ้โห ดีที่ป้อมไม่มีลูกกระสุนนะ ตกใจหมดเลย อ่า ตอนนี้ผมก็เจอเลยครับ เราก็เจาะกันเลย เฮ้ย เสียงมาแล้วว่ะ คือข้างนอกเนี่ยมันก็มีบิวครับ เป็นบิวรอบบ้านนะ นี่ แล้วก็ขอเก็บแค่นี้ก่อน ไม่รู้ว่าผมจะตั้งบิวได้เปล่านะ เพราะว่ามันมีบิวเชื่อมไง อยู่ข้างนอกอะ ปั๊บ โอ้โห เรียบร้อยครับ บิวมันเชื่อมไปแล้ว มันมีบิวนอกไง สองสามบิวเลยครับ เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย มันเรื่องอะไรวะ ยังตั้งไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็ต้องรับมือกับมันนะครับ เพราะมันเปิดประตู ตอนนี้ผมก็จนมุมเลยไง ไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยครับ ปืนก็ยังมีนะ แล้วก็ ต้องรอเจาะไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าที่แบบผมจะออกได้เนี่ย แล้วก็ไปเจาะบิวนอกนะ ในบิวก็ไม่มีของอะไรมากนะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอแค่มันเปิดประตูครับ แล้วก็ถึงจะออกได้นะ เฮ้ย มาแล้ว มาดิ ร่วงไปซะ นี่ โอ้โห มันก็ใส่เกราะที่มีเลือดเยอะนะ แต่ว่าผมก็เยอะกว่าไง เฮ้ย เสียงมาแล้วว่ะ จะทันไหมเนี่ย เฮ้ย ขอปั๊มยาก่อนนะ นี่เลือดผมก็ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ของมันก็ เจ็ดร้อย กว่าเหมือนกันครับ ประมาณ เจ็ดร้อยสิบ ผมก็จำไม่ได้นะ นี่ แต่ว่าผมก็เลือดจะเยอะ เยอะนิดนึงไง เฮ้ย ชุดเกราะผมพัง โอ้โห นี่ครับ เราเข้าไปใส่ของมันเลย ใส่ไปเลย เฮ้ย มันมาเลยครับ ไหนเลยวะ นี่ นี่ โอ้โห มันไม่มีปืนอ่ะ นี่ครับ มีฟาร์มัสอยู่นะ เจาะไปเลย เจาะหลังคาชั้นสองเลยครับ เสียงมาอีกแล้วว่ะ จะพังเลยครับ นี่อีกนิดเดียวเราก็จะขึ้นชั้นสอง ปั๊บเรียบร้อย คือตอนนี้บ้านมันก็เริ่มที่แบบว่า ดีเคเลยครับเอ้ย นี่ บ้านมันก็แบบเหมือนกับมันจะพังไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ยิงเบี้ยว นี่ดูดิเริ่มที่จะพังเลยครับ นี่ เอาดิ อ่า ไปเลยครับ โอเค โอ้โห ไม่มีอะไรวะ แล้วก็ต้องเจาะกันต่อเลยนะ นึกว่าจะเข้าห้องของได้นะครับ ห้องของมันอยู่ไหนวะเนี่ย เราก็ยิงเรียกมันก่อนเลยกันครับ ปืนก็เริ่มจะพังเลยครับทุกคนดูดิ ชุดเกราะโอ้โห ไปเลยเกราะหายผม เกราะหายดีอะเลือดมันเยอะเกราะนั้นอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ใส่ของมันเลยนะ นี่อันนี้ก็ดีอยู่ครับ เจ็ดร้อยกว่า โห ไม่เหลือปืนเลยครับ เหลือไม่กี่กระบอกนะ มา แล้วก็เรียกมันมา นี่ มาดิ เปิดประตู แล้วก็จะโดดเข้าเลยนะ เสียงเท้ามาเลยนะ เฮ้ย โอ้โห ดูดิครับ มันรื้อบ้านมันออกนะ มันไม่ยอมเปิดเลยครับ มันดูว่าผมจะเข้าไง นี่ไง โอ้โห มาไม่ไรครับ แล้วก็เจาะกันต่อ ไม่ต้องง้อประตูมัน นี่มาดิ โอ้โห ปั๊มคิวเลยนะทุกคน ตอนนี้มันก็น่าจะสำนึกผิดเลยครับ ว่ามันเล่นผิดคน มาเจาะยาวๆครับ จนกว่าที่เราจะได้บ้าน ผมจะรู้โชว์ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะออกบ้านได้แล้วนะ เหลือแค่บิวนอกครับ เดี๋ยวเราก็จะรื้อบ้านโชว์มันเลย นี่ เล่นดีๆไม่ชอบนะ โอ้โห อุตส่าห์แบบมิดกับมันครับ เดินกับมัน เดินไปฟาร์ม ที่ไหนได้ครับ พอจะกลับปั๊บเนี่ย เตะออกตี้แล้วก็มายิงผมนะ โอ้โห ดีที่ผมไม่ตายนะ โอเค ตอนนี้ก็ ในบ้านก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ ก็ต้องออกข้างนอกเลยก็ไปยิงบิว แล้วก็ขอยิงเตียงกันก่อนเลยนะ นี่ เดี๋ยวมันจะเกิดมา มาลองโดนครับ ฟับ โอ้โห ไม่ผ่าน คือผมก็ต้องยิงผนังสูงออกกันเด นี่ผนังมันก็อ่าตรงนี้ครับ นี่พังเลย คือเมื่อกี้ผมก็ยิงไง ตอนที่ผมจะเข้าเนี่ย โอ้สวย มาเดี๋ยวเราก็ ไปเอาบิวมันกันเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันไปไหน เรียบร้อยครับ คือเมื่อกี้เนี่ยทำไมตอนที่มันรื้อออกเนี่ย คือมันหายเลยนะทุกคน หรือว่า มันจะเอาของหรือก็มันหนีวะ ตอนที่มันรื้อตรงนั้นน่ะ โอ้โห แล้วก็หายเลย เรียบร้อยครับ หนึ่งบิว อ่า เป็นของเราแล้ว แต่ก็ นี่ยังตั้งไม่ได้นะ เหลืออีกประมาณ สองสาม บิวครับ มันรื้อได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ว่ะ มันเชื่อมบิวอื่น ป่ะ แล้วก็ไปยิงกันต่อแล้วกันครับ บิวนี้เลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะ โอ้โห บิวเชื่อมนี่สามบิวเลย เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้มัน มันไม่มีตู้ นี่ต้องฝั่งนี้ ปั๊บ เรียบร้อย เป็นของเราแล้ว โอเค ตอนนี้มันไม่อยู่บ้านนะทุกคน ไม่รู้ว่าไปไหนเลยนะ นี่ นี่ ห้องของใช่ปะ หนึ่งกล่องเองไม่น่าใช่ มีอีกไหม ดูของในเตาครับ โอ้โห ผมว่า เอ้ย เหล็กไฮยังอยู่ ผมว่ามันน่าจะเก็บของนะ ดูดิ หลังจากที่ผมยิงตัวสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ย มันก็หายไปเลยนะ มา เก็บของก็เก็บไปเลยครับ ผมไม่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็ขอทำลายบ้าน นี่ เจอกล่องด้วย โอเค พอมีของอยู่ โอ้โห โล่ง นี่ ไม่มีอะไรครับ ปืนก็ไม่เหลือเลยครับทุกคนผมว่า มันน่าจะเอาของหรือก็ไปหนีไปทำบ้านใหม่เลยนะผมว่างั้นนะ คือของมันก็น่าจะมีเยอะกว่านั้นครับเพราะว่าตอนแรกผมก็เล่นกับมันอยู่นะ มาก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ เนี่ยเป็นไงทำลายบ้านมัน หนึ่งบล็อกสุดท้ายเลยครับ เรียบร้อยครับทุกคน ในที่สุดเราก็ ทำลายบ้านมันได้ครับ เราก็ไม่มีระเบิดนะก็เจาะกับปืนนี่แหละโอ้โหก็นานอยู่ครับกว่าที่เราจะได้ เนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรไงมันเล่นเราก่อนครับแล้วก็ต้องเอาคืน นี่ของก็ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากเพราะว่ามันก็น่าจะเอาแบบไปทำบ้านใหม่เลยครับ โอเคก็ถือว่าสำเร็จเลยครับภารกิจเรามาเอาคืน โอ้โหเล่นดีๆไม่ชอบไงแล้วก็ต้องสั่งสอนแบบนี้แหละพวกนี้เนี่ย ไป ตามนี้ครับ ตอนนี้ก็ของก็พังไปหมดเลยเพราะว่าไปยิงบ้านมันมาไง โอเคครับทุกคน เราก็ต้องไปหาไปฟาร์มใหม่เลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ ป่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye ครับ